ก็ จะเที่ยงคืนแล้วครับก็สวดมนต์ก็เหลืออีกครึ่งชั่วโมงจะเที่ยงคืน ก็สวดมนต์เสร็จบางทีผมก็ ก็คิดนะ ประเทศไทยเราตอนนี้หนี้สินเยอะ แล้วก็ตอนนี้มันมีปัญหาน้ำท่วมตอนนี้มันมีปัญหาเรื่องแนวพรมแดนตอนนี้พระราชดำริของเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินพระองค์ท่านเนี่ย ก็อยากจะแบ่งดินแดนแล้วก็สร้างกำแพงให้มันถาวร แล้วเราก็ไม่ต้องเปิด แต่ทีนี้ว่าพวกนักการเมืองเนี่ย มันคิดแบบ โง่ๆคิดแบบโง่ๆในเมื่อเจ้าของแผ่นดินท่านพระราชดำริมาแล้วว่า อยากจะสร้างรั้วอะไรแล้วก็ต้องรีบทำ สรุปทำไหมครับไม่ทำ มีคนหนึ่งบอกพูดว่า ไม่เห็นด้วยนะที่ต้องมาสร้างรั้วเม็กซิโกกับอเมริกาเนี่ยสร้างมันมีประเทศหนึ่งที่ติดกับไนจีเรียหรืออะไรเนี่ย ที่ก็สร้างรั้วถาวรแล้วก็ไม่เคยเปิดเจรจาหรือไม่เคยคุยเลยแค่สร้างแบบไม่ให้มันต้องมาคบค้าสมาคมเลยมันมีในยุโรปมันมี มอร็อกโกกับไนจีเรียหรืออะไรนี่แหละ ที่ก็สร้างรั้วถาวรแล้วก็ไม่เคยเปิดพรมแดนอีกเลย มีแต่ถ้าเป็นผมนะถ้ารู้ว่าสมมติว่าในในคณะรัฐบาลชุดนี้มันมีจาก รัฐมนตรีที่เอาจากคนภายนอกมาเป็นผมถ้ารู้ว่ามาทำแล้วแบบ มันจะต้องเสียชาติหรือจะต้องเสียแผ่นดินหรือจะต้องโดนคนไทยดูถูกผมจะลาออกทันทีเลย ผมจะไม่ยึดติดกับอำนาจหรือตำแหน่งอะไร นี่สรุปไปทำไปทำมานี่ก็พูดจาแบบ วกวนพูดแล้วจะต้องเปิดด่านจะเปิดด่าน เฮ้ยวันนี้ผมก็สาปแช่ง ผมก็ กราบ เหมือนเดิมเสด็จพ่อของผมเหมือนเดิมคือผมเนี่ยบูชาเสด็จพ่อรอเก้าผมก็บอกว่าขอให้คนชั่วเนี่ยไอ้คนที่จะคิดคดขายแผ่นดินเนี่ย ขอให้เทวดาที่ปกปักรักษาในเมืองไทยเราเนี่ย ทำให้มันชิบชิบหายไปซะแล้วตอนนี้เศรษฐกิจก็ไม่ดีน้ำก็ท่วมดันเอาเงิน สี่พัน กว่าล้านไปจัดมอเตอร์ จี พี มอเตอร์สปอร์ต จี พี ที่บุรีรัมย์ ดูความคิดมันครับเหมือนเอาเงินไปถลุงเล่นตอนนี้นะสิ่งที่เราจะทำด่วน สี่พัน ล้านเนี่ยเอามาสร้างรั้วแม่งเลย เอามาสร้างรั้วมาแก้ปัญหาน้ำท่วมเนี่ยเขากำลังเดือดร้อนกันทั้งประเทศเนี่ย ชนภาคกลางอยุธยาเนี่ย นครสวรรค์เนี่ยเอางบเนี่ย มามาชดเชย บ้านเขาต้องน้ำท่วมไอ้ตรงไหนที่เป็นแหล่งรับน้ำน้ำท่วมประจำเนี่ย คุณจะต้องมีงบในการ ฟื้นฟูซ่อมแซมบ้านสรุปไปจัดมอเตอร์ จี พี เหมือนกับอะไรนะไอ้ซอฟต์พาวเวอร์ที่เสียไปกี่พันล้านน่ะเสียแบบป่าๆปี้ๆแล้วก็ ไม่ได้อะไรเกิดขึ้นเหมือนแบบประเทศกูรวยมากเลยไปจัดซอฟต์พาวเวอร์นะก็อันนี้ก็มาจัดมอเตอร์ จี พี อุ้ย ถ้าจะมีรัฐบาลโง่ๆอย่างนี้ผมว่าอย่ามีดีกว่า ไล่แม่งออกไปเถอะไอ้เหี้ยรำคาญ เนี่ยบ่นต่อหน้าพระหน้าหน้าหน้าพระหน้า หน้าพระพุทธรูปด้วยแต่ผมเชื่อว่าวิญญาณครูบาอาจารย์พวกท่านน่ะ ยังอยู่สถิตในเมืองไทยและวิญญาณพระองค์ท่านเนี่ยก็ยังสถิตในเมืองไทย เห็นแล้วปวดใจกับไอ้พวกนี้ความคิดความอ่านมันเลอะเทอะเปื้อนไปหมดแล้ว